สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของลุงหนวดพาเลาะพาชมธรรมชาติ พากินพาเที่ยวครับผม ตอนนี้อยู่ที่ไร่นะครับ มาดูน้ำไหลหลากกัน น้ำช่วงฤดูหน้าหนาวอย่างนี้จะเยอะอย่างขนาดนี้ ถ้าหน้าร้อนจะแห้งครับ แห้งขอด ตอนนี้อยู่สำรวจหน้าไร่นะครับ ตรงหน้าไร่ของลุง จะมีแม่น้ำวิ่งไหลผ่านครับ ไหลผ่านรอบล้อมรอบไปตลอดเลย ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ หน้าหนาวครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่ ดูสิ หมอกลง เห็นอยู่ไกลๆ ลิบๆ เห็นอยู่ไกลๆ ลิบๆ โน่น บ้านของลุงนะ เห็นไหม เปิดไฟเห็นไหมนั่น ดำๆ นั่น มันบ้านของลุงอยู่ ปีหน้าก็ย้ายมาอยู่ถาวรกันแล้ว ท่ามกลางเมฆหมอกกำลังลง ประมาณ 4 โมงกว่าครับ 4 โมงกว่า บ่าย 4 โมงกว่า ฝั่งขวามือที่เสียงดังในเสียงเป็นคือแม่น้ำไหลหลากผ่านไปรอบๆ รอบโน้น อ้อมไปโน้น ไปฝั่งโน้นไกลๆ โน้น เนื้อที่ประมาณ 30 กว่าไร่ครับ 30 กว่าไร่ มาฝั่งซ้ายมือฝั่งโน้นก็เป็นบ้านเพื่อนบ้าน เห็นไหม เพื่อนบ้าน บ้านเพื่อนบ้านอยู่โน่นเห็น เพื่อนบ้าน นานๆเจอกันที เมื่อวานก่อนลุงก็เอามะนาวตั้งถุงหนึ่งเอาไปฝากเขา มะนาวที่บ้านต้นไปเริ่มแล้วมะนาวเยอะเกินไปกินไม่ทัน เลยมาฝากเพื่อนบ้าน ไป เสียงดังจากแม่น้ำตรงนี้นะจุด ตรงนี้ ได้ยินเสียงดังนี้อยู่ในบ้านเลย เสียงดังมากเลย ตอนกลางคืนนอนนะได้ยินเสียงดังป้ามป้าม ดังแรงครับ หน้าร้อนนี้แห้งเหือดเลยเดินข้ามไปได้ แต่หน้าหนาวนี่โอ้โห น้ำเย็นครับ น้ำเย็นมาก ประมาณ4 องศาแช่น้ำ หมอกลงเร็วมากเลยเดินผ่านตะกี้นี้ไม่มีอะไรเลย แป๊บเดียว มืดไปหมดเลย นี่ท้องฟ้าเมฆ เมฆสวยๆ เมฆแปลกๆนะสวยดี บรรยากาศยามเย็นต้องมีอะไรครับ พาชมพาเลาะกัน ดูความธรรมชาตินะ ช่วงฤดูโควิด เพลิดเพลินไปกับลุงหนวด ความสวยงามธรรมชาติ แต่ก็มีความ โหดร้าย แอบแฝงมาด้วย ก็บริเวณนี้เป็นที่ของคนชอบมายิงกวางครับยิงกวางป่ากัน เนี่ยยิงกวางป่า เจอตัวผู้ที่มีเขาสวยๆเขาก็เอา เขาไปขายตัดหัวเอาไปขาย ไร่ของลุงเนี่ยคนมายิงกวางเยอะเห็นตรง รอยกระดูกเขาไหม ตัวนี้สงสัยตัวเมียนะตัวเมียเขายิงแล้วเขาไม่เอาไป เพราะเป็นกวางตัวเมีย เห็นตรงว่ากระดูก เขาปล่อยซากทิ้งไว้ตรงนี้ ลุงก็ไม่อยู่นะถ้าอยู่บ้านได้เห็นได้กลิ่นก็ฝังครับฝังเขา แต่นี่ก็นานแล้วล่ะปล่อยไว้ ถ้าคนอยู่ครับ แต่ผิดกฎหมายนะผิดกฎหมายยิงไม่ได้ แต่เขาก็มาลักลอบยิงกัน ทำไงได้เนาะ ฝั่งข้างบนซ้ายมือนะเป็นถนนครับ ถนนใหญ่ เข้าในเมืองกัน ใช้สัญจรกันไปมาก็ถนนนี้แหละ ไปขึ้นข้างบน หมอกขึ้นปกคลุม ฝั่งข้างบ้านแล้ว เห็นไหม หมอก ฝั่งบ้านลุงยังไม่มีกำลังปกคลุมอยู่เหมือนกัน ยังไม่มีเท่าไหร่ นี่คือต้นดอกโบโต้ครับดอกโบโต้ สักพัก สักเดือนกว่าๆก็จะปกคลุมเหลืองอลามไปทั่วเลยต้นนี้ เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของออสเตรเลียครับดอกโบโต้ กำลังเป็นดอกจูมอยู่ ต้นสนครับต้นสนสีทอง ลุงเอาลงกัน เมื่อ3 ปีที่แล้ว กำลังสวยเลย ต้องล้อมรอบครับล้อมรอบไปมิดชิด ข้างล่างก็การกระต่าย ขุด กระต่ายชอบกินเลยแหละถ้ากระต่ายเข้าไปได้นะกินหมดเลย ข้างบนก็กวางป่า โอ้ สนสีทองครับแล้วก็ต้นสนหลายหลายหลายแห่งที่ลงกัน ต้นครับต้นสน โอ้บรรยากาศยามที่ไร่นี้ เย็นสดชื่นเลยแต่ ตอนนี้อากาศประมาณ10 องศาครับตอนนี้10 องศา มีแต่ต้นสนนั่นเอง โอ้เป็นหย่อมๆนะ ตอนนี้มายืนอยู่ตรงกลางของไร่แล้วครับตรงไร่ ตรงกลาง แม่น้ำกัน ต้นยูคาลิปตัส ฝั่งแม่น้ำกัน กำลังปกคลุมไปด้วยหมอก ตอนเย็นๆ บ้านต้องจุดไฟครับ ไฟผิงข้างใน เอา <coughs> ดูดิ กำลังมืดมืดเข้ามาแล้ว หมอกกำลังระเหยไปเรื่อยๆ โอเคนะครับผม ไป ลุงขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ไป ไงก็ฝากกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ลุงด้วยนะครับผม ไป เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ